ก่อนพระมาสวดอภิธรรมศพป๋าเรียนนะครับ ป๋าเรียนหากินเลาะทุ่งนะครับ คืนสุดท้ายนะครับมื้อนี้ เอาเบิ่งแม่ครัวครับ กำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำครับ หาการกินเบิดบ่อยากครับผม บรรยากาศในครัวครับ ครับ ผู้ใดอยากกินข้าวก็มาได้นะครับ ตอนนี้ นี่
กระเพาะปลาครับ มื้อนี้แซ่บหลาย เสียดายเด้ บุรีรัมย์บ่ได้มา
ครับ เจ้า
นี่ อันนี้ถ่ายลงช่องยูทูบแล้วนะนี่ บรรยากาศก่อนพระสวดอภิธรรมครับนี่ ข้าวกับปลา กินแบบห่างๆ กันครับ นี่แขกก็เริ่มทยอยมาครับ กำลังเริ่มทยอยมาครับ เอาไปเบิ่งข้างในนะครับ เดี๋ยวพาไป นี่คืนสุดท้ายแล้วครับนี่ นี่พิธีกรนะครับนี่ พิธีกรครับ พาไป นี่ อันนี้ลูกชายคนเล็กครับ เณรปายครับ บวชหน้าไฟ ทางเณร เดี๋ยวพาไปเบิ่งศพป๋าครับ ตั้งอยู่ที่บ้านเนินสวรรค์นะครับ บ้านป๋าเองครับ นี่รูปตั้งแต่เพิ่นเป็นบ่าวครับ อายุ 54 ปีนะครับ ป๋าแดอายุ 54 ปี เลขฝาโลง 322 กับ 95 นะครับ นี่ครับ ให้เบิ่งไกลๆ เลยครับ แต่เพิ่นเป็นบ่าวครับนี่ นี่สวดอภิธรรมคืนสุดท้ายครับ มื้ออื่นก็สินำศพไปที่วัดสำเภาทองนะครับ ตอนนี้พระบ่ทันมาครับ ทางนี้เขาสวดเด้อครับ ทุ่มครึ่งครับ ทุ่มครึ่งพระมา เดี๋ยวทุ่มครึ่งสิไลฟ์สดทางเฟซบุ๊กสาครทูดีนะครับ หรือเฟซบุ๊กพรานเต่านะครับ ไลฟ์สดให้ทางบ้านได้เบิ่งนะครับ อันนี้ได้บรรยากาศก่อนพระสวดให้เบิ่งกันครับ มีการเว้นระยะห่างนำด้วยครับท่าน มีการคัดกรองโควิดพร้อมครับ นี่เป็นข้างหน้าครับ เจ้าภาพมา มี อสม. มาคัดกรองอย่างดีครับ ลงชื่อก่อนเข้างานครับ อันนี้ลูกสาวคนใหญ่เจ้าภาพครับ ลูกสาวคนใหญ่ ลูกสะใภ้ครับ บรรยากาศรอบๆ ครับ เณรต้อมมาทักทายเอฟซีแหน่ เณรต้อม อันนี้เณรต้อมครับ ห รือพรานต้อมนะครับ บวชให้ป๋าเรียนครับ ทักทายเอฟซีนะ เณรต้อม เอา บวชให้ป๋านะครับ ทีมงานส่งแทน นี่แขกก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ บรรยากาศรวมๆ ครับ เบิ่งทีมงานของเฮาครับ ทีมงานของเฮา พรานเต้ย แล้วก็พรานเฟียครับ วันนี้ทีมงานหากินเลาะทุ่งเป็นเจ้าภาพแล้วครับวันนี้ วันทีมงานหากินเลาะ พรานเต้ยครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้พรานเฟียครับ
ครับ สวัสดีครับ
อันนี้พรานยางครับ เราไปนำดอกครับนี่ พรานยาง บรรยากาศรวมๆ ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสิไปเตรียมตัวไลฟ์สดให้ทางบ้านเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวผมคลิปเต็มๆ เดี๋ยวผมสิลงให้เบิ่งมื้อหลังนะครับเนาะ ผู้ใดที่คิดฮอดป๋าก็อย่าลืมเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมได้นะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานหากินเลาะทุ่งนำแน่ก็แล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ